เอาแล้วตีกูทำไม
ยืนเซเวอยู่ยี่เป็ดนี่เขาไหวมันก็บ่ไหวน้ำเขา
เอานี่ติสวัสดีหรือว่าไหวทุจ้าแบบน่ารักน่ารักนะ
มารยาทไทยไหวจังสี่ค่ะ
<laughs> จอกเอียชั่วมือนี่นะมันไม่การไหวแบบไม่หรอจ้า
เอา
แบบไม่จังไหนสานอง
เอาแบบไม่พัชรีไหม
เอาเห็นอะไรมุดตัวเทเปลี่ยนบาทนี่
เฮ็ดเป็นบ่
เอามาค่อยเห็นมาค่อยเห็นเตี่ย
เพื่อ
แม่สิพาเห็ดยืนงางขาออกจังสี่
เอาเพื่อได้งานค่ะ
เอองางออกเออหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 สวัสดี
สานอง
ว่าจะได้จงเอ้ย
มึงว่าคือหยังสานอง
กูว่าคือกระเทยเถ่าถือไฟช็อตไตเป็นสันแมว
ช่วงจอกหลอกแยกเล็กก็ยังกะสร้างกูตอบประเด็นน้ำสิ่งดีมีประโยชน์มาฝากพี่น้องชาวว่านอน
อ่ะมีประโยชน์ยังไงบอกสู่ฟังเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าเฮ็ดไทยมันสับปะหลังเฮ็ดไทยอ้อยเฮ็ดหน้าเขาได้ผลผลิตบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เป็นที่พึ่งพอใจมื้อนี้บ่ลำเสียงไปหกปีที่สี่มีสิ่งดีมีประโยชน์มาบอกอีพ่ออีแม่บ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
ปากกระป๋องบอก
ปุ๋ยประกายลุงเป็นปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า สิบห้า หก
เออ
พร้อมด้วยปุ๋ยมรกตตราลุ่งอรุณจื้อให้จับแม่นด้วยพี่น้องปุ๋ยมรกตตราลุ่งอรุณเอามาใส่ไห้หน้าเอามาใส่ผลผลิตของพี่น้องรับรองว่าได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยแท้แน่นอนค่ะ
โอ้ยหมายความว่าปุ๋ยประกายลุงนี่ใส่หยังก็งามมันเถอะ
แมนค่ะ
คือว่าหยุมใส่หนาเนี่ยค่ะ
บรุษเอาอีหานี่ก็ได้ทางคุณซะสู่
จองไอ้นี่หยุมปุ๋ยสนาเรางามเป็นบ่
แม่นอยู่
ไอ้นี่ได้หยุมใส่เพราะหยุมบ่นี่
อีนี่มันไม่ได้หยุมตัว
เอามันเฮ็ดจังได
สิแตกเอา
บ่เบิ่งแต่มันลงหัวอันบ่ใจว่ามันสับปะหลัง
ลงหัว เอาคือว่าสินัดหมู่ข่อยไปบ่หมอลำค่ะแม่ค่ะ
ไปบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ายังบ่ครบทีม
เออเมียนอีมาโทษนัดหมู่ท่านได้ออกแม่อยู่พี่น้องค่ะที่จริงบ่ข่อยต้องคบหาคนว้าย
แต่เพียงโทษเขียวผู้นี้ ออกมากก็คือมือผู้พวง
ครับค่อยๆครับค่อยๆอีจ๊อบจ๊อบจ๊อบ
จอด จอดนิ่งๆผู้หญิงจะคืน จอด
โอ้ หาม
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตายแล้วตายแล้วนั่งลงไม่สู
โอ้ยพระคุณเจ้า
โอ้ย นมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
นมัสการแจมแจม
เดือกดินถึงขึ้นสี่สี่สังกะรีวัดไปใส่เสมอคือปล่อยพระคุณเจ้าขับมอเตอร์ไซค์เอาเองเจ้าค่ะหมูหมากาไก่บ่แตกบ่ตื่นไปให้ละติเจ้าค่ะ
พอได้เวลาชุมนุมกินก้อยเด็กแล้วบ่นอนเจ้าค่ะ
มาแต่วัดไหนเนาะเจ้าค่ะ
วัดบ้านเดือนี่แหละ
ว้าย
พุทธใดล่ะคะนี่
กูมาเป็นพระ
เอาว่าเป็นพระหรือเป็นไผ่
หนูค่ะ
หนูไหนคะ
หนูน้องแพรนี่ไหมคะ
ว้า น้องแพรพนักเบื้องหนักว่าน้องว่าออกก็เบิด
อาจินหัวมึงเอ้ยเนาะ
อะไร
พี่ห้าตัวไหนเดินบรรยายใจมึงใส่สีส้ม
เอา ใช้สีส้มมันเป็นยัง
ไม่คือหลวงพ่อ
เอามันก็จะใช้ได้แต่หลวงพ่อติสีส้มแหม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใส่แต่ว่ามันเวียงใส่คือพระ
ก็ช่างเขาออกแบบนี้กูก็ใส่แบบนี้อีปอบเนี่ย
มันเป็นชุดโชว์ชลีละ
อ๋อ ชุดโชว์สรีระสังขาร
ชลีนะเฉย
อีห้าสลีละสังขารมันตายจน
ๆหนีท่วงกระท่วงก็คือใหญ่
อะไร
ให้ถามได้เถอะค่ะ
ถามเลยค่ะ
มอเตอร์ไซค์จะใส่น้ำมันเอียงเติมเขามาควนคักแท้
รถฉันไม่เคยใช้น้ำมันค่ะ
เอ้าแล้วใช้อะไรเติม
ใช้ฟืน
ไว้ เฉพาะมันไงกู
ให้เกียรติด้วย
ทำไม
สตาร์ทมือค่ะ
ระบบออโต้พี่น้องขาระบบออโต้ก็ต้องสตาร์ทติดเนี่ยเอานิ้วแตะเล็กๆกับสตาร์ทติดแล้วเก็ตไปเบิ่งในเอีย จะเห็น
เฮ้ยอยากเห็นอยากเห็น
เอาขึ้นเอาตีนเหยียบ
โอ้โห
เอา
ไปยังบัด
กูปวดเดียว
สตาร์ทมือพะนะ
สตาร์ทมือค่ะ
อ่ามึงเอ้ยเนาะ
อะไร
สตาร์ทมือแบบนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เครื่องตัดหญ้า
นี่อะไรให้เกียรติด้วยทำไมฉันซื้อเงินสดค่ะ
รวยมากขั้นบ่รวยบอกกล้าซื้อเงินสดได้อีเมียค่ะขั้นละจากมือละเจ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
หามก็อันรถออกไม่บอกค่ะ
ใช่ค่ะ
ป้ายทะเบียนตัวไหนคะ
เป็นป้ายทะเบียนนำโชค
เอาไหนป้ายทะเบียนนำโชคตัวไหนอ่ะ
ข้างหน้าแปดเจ็ดข้างหลังเจ็ดแปด
เจ
ถูกแดกค่ะ
โอ้ยหมาอีดีป้าจะมามาแล้วบ่ได้เด้แล้วใส่ท่องสิบไง
ก็คือส่งเพลงส่งหวงคักเท
อย่ามาบายมันจะลอก
ทองอะไรทำไมมันถึงจะลอก
มันเป็นทองสามฤดู
ทองสามฤดูฤดูแรกเป็นยังไงคะ
ฤดูแรกมันจะเลี่ยม
ฤดูที่สอง
เขียว
ฤดูสามเนี่ยมันนี่
กระจังไม่เห็นเลยอีผี
ผีจ่อปากสุมทวงคนคักทวงคนเนเนาะ
เนี่ย
ท่วงกระท่วงต้นหนัก อุ้ยบ้าเจขา ปีนี้แทบสิบ่มีฤดูหนาวเลยเด้ค่ะ เปลี่ยนคือปล่อยขาแตกขาไล่ทำทายปันงูสิงแต่ค่ะ แม่มันนี่สันแข็งมดด้วยถวยป่านมันสับปะหลังหมกขี้เทาอโลด มืออื่นก่อนจะไปอำเภอศรีธาตุแตะลานตัวอย่างยี่สิบก่อนในเด้อจ้า
แม่ทำไมครับ
ซื้อน้ำมันประกอบก็รวยจังสามสี่ขวดนะคะ
อย่าสั่นเหล็กเด้อขันไฟช็อตตายว่ารับผิดชอบเลยเด้อนะ
สั้นได้ยัง
อยู่ซื่อๆเลยนะ
เขย่าทำไมคะ
เออว่าขันไฟห้างมันมีปัญหาเด้อขันคนตายมันมีปัญหาเด้อ
ไม่ต้องเขย่าค่ะตลกไม่นานค่ะวันนี้ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
นี่สั่นสแต็ก
เออเจ้
เออ
ไปว่าเจ้าไปเอาเงินนั่นมาแย่นั่นสะก้อนไป
เออไม่ได้ยานมันห่างเลยยานไฟช็อตสันนี่ไปเลย
เอาเน่ เออมาละ
โอ้
ไม่ต้องเขย่านะคะเจ้าหน้าที่ฝากดูให้ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
เผื่อมันมีกระแสไฟรั่วออกมาแล้วมันอันตรายนะคะ
กูบ่ได้เป็นห่วงคนได้สูกูเป็นห่วงเหล็กกูได้เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังนี่
คือ
ปาดพวกแหลกในโลก
ตา
เนี่ยเมื่อเสร็จมึงกราบบ่เงินมึงกราบกราบบ่
เอีย
กล้องซูมหน่อยค่ะ
เจ๊ เจ๊กูฆ่าของเงินอันนี้ไหม
เออ
ไอ้กูฆ่าเธอเปิดแดงออกบ้านจะไม่ได้อีกว่าเดี๋ยว
มึงต้องขาบเดี๋ยวมาขาบมึงมาได้เดี๋ยวมึงต้องให้เกียรติเราเด้เพ่
ไก่เกียรติอยู่แล้วมันว่าให้เกียรติกูแล้ว
มึงไม่ให้เกียรติจังไง
ปากมันเธอเปียจิตกูหรือ
ขับมาแล้วขับนอนแล้วขับผู้งามอยู่เบิ่งแล้วคือคือ
คืออย่าง
โลกขับหญ้าไปเฮ็ดหั่ง
อีหาเด็กกระไดคุณไทยรูปว่องเด้
เออ ไม่กินตัวใหญ่กินกินมาได้
มากินเหล้าเพราะใดนะคะเด้อ
ว่าค่ะว่าค่ะว่าแม่นให้
เอาเร็วๆทำเวลานะคะมันสิเด้อ
ว่าค่ะ แม่นให้โบกแล้วพันก็จะกินมาได้ขอบคุณหลายๆค่ะเอาแต่เงินกับพ่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเอามัน
เอายิ้ม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดหยังนี่
ให้รูปไปแล้ว
โอ้ยมันคือมาไทยมึงกับเพิ่นคู่กัน
ให้ครูไปไหนมาฟังแล้วบอกกูที่
แล้วบอกมึงมาจากไหน
ให้รูปไปเนี่ย
มันบ่เป็นจังสั้นหมายถึงไทยเจ้ากับเพิ่น
ดิ
เออ
มันติดท้ายแล้วติดวะล่ะ
โอ้เราไม่นำใจให้ละวันข้างเคียงอยู่อายุมันควรยืนเด้อใหญ่เด้อ
เออ
ค่อยเอิ้นใหญ่เดี๋ยวค่อยสิบาปเขาน้อง
ขอบคุณค่ะเอา
สัว
ขอบพระคุณค่ะ
กูเฒ่ามากก็สิเป็นจังซี่ได้เนาะ
ไม่ได้สั่นละ
เดี๋ยวแม่ใหญ่นั่นเราป่วยแต่ค่ะเราคือนอนข้างนอนแน่แท้ ปลุกแล้วเนี่ยเปียงนี่มันอีเบะข่อยติโอ้ยอีเบะบ่ได้ขอโทษเด้ออีเบะ โอ้ยอีเบะสายข่อยต้องบ่ได้มันผู้ใดนอน
ขอบคุณค่ะ โอ้ยกลมกับว่าอะไร
นอนหันหัวให้หมอลำพุ่นเด้
เดี๋ยวประกาศประกาศนะครับ
ประกาศ
อัน ประกาศนะครับเมื่อนี้พื้นที่มันแคบ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่สิเข้าไปถ่ายรูป
จ้า
ย่าเฝ้าเข้าไปช่วงเขาเต้นย่าเฝ้าเข้าไปไปย่างโซโลเทเลเขาแดนต่ำมาที่บ้าเขายิง
เออ
คันที่เขาไปถ่ายรูปย่ำเขาล่ำจังไปย่ำเขาก็แล่นน่ะนะ
ช่วงล้ำก็เด้อแม่
เออเพราะว่าหางเครื่องเขาทำงานแข่งเวลาขันเจ้าไปย่างอยู่หันเขาก็จะหลีกเจ้าหลีกไม่ได้เขาก็จะตำตำไม่ได้เขาก็จะขึ้นเต้นเพราะท่านหัวหน้าก็หาเงินเขา
มันเป็นที่ห้าในลานเป็น
ว่าจักหัวหน้าพวกนี้มันหนาเรียกอะไร
แต่เรื่องจังไหน
ไปขี่เสื้อมันก็หาเงิน
เอาทำงานเนี่ยเป็นประเต็มที่เป็นกระหากันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ได้รับฝากประกาศน้องๆแดนเซอร์เขาฝากมาอย่าเป้าเขาไปย่างเพลงพันเท่านั้นช่วงเขาล่ำจังไปทายทายได้เมื่อคืน
นี่ก็ได้
เมื่อนี้เป็นงานไง
ค่ะ
งานบุญประจำปีบ้านเฮากูบอกว่าจะสั่นหาสักสีเพิ่ง
แม่
ไปสีช็อตนะ ไปเปิดเทปผมเต้นผู้เดียวได้ไป บัดนี้มีหมอลำให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
ค่ะ
คนก็หลายมีหมอลำพี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีมวย
โอ้ มื้อนี้มีหมอลำวงเดียวบ่มีมวยจ้า
มีกำลังจะเกิดขึ้นแล้วอีกคู่นึงแล้วเนี่ย
คู่ไหน
กูก็บักเสียขาวนั่น
ว้าย แต่ยสนักเลงและถอดสูเห็นว่า
แค่แม่
ว้าย
กระได
มึงอยากไฟช็อตอยู่นั่นน่ะ
เป็นห่วงผัวเตี่ย
ว่า ผัวกูเด่น
ผู้ใดผัวเจ้าที่นั่นน่ะ
เอ้ยไอ้จัก
จักไหน
จากว่าเราเป็นไผแล้วเหมือนกัน วันนี้ กูไปเบิ่งมวยมาแล้วคู่หนึ่ง
คู่ไหนบอกสุฟัง
กูกับผัว
โอ้ย
เอาเป็นยังจังได้ตีได้ฆ่ากัน
เอามันหึงเย่ไหมล่ะ
โอ้ยบักผัวหึงกับบ่เบิ่งหน้าเนาะ
แม่นพวกกับเขาโอ้อีหานี่เนาะนี่ก็จะได้หึงกันไม่อย่างนี้
เป็นจังได
นั่งกินข้าวน้ำกันอยู่หลังรถบัส
นั่งกินข้าวอยู่หลังรถบัส
ก็เอิ้นกันที่รักจ้าที่รักจ้า
จ้าจ้า
บัดนี้ผู้ชายผัดยางกาย
ผู้ชายยางกาย
เพราะผู้ชายยางกายกูว่าครับผู้ชายคำเดียวตอนนั้นผัวกูตีนยันล้มท่วน
มึงเว้าคำใด
สี่แย่ได้
ว้าย
อีห่าเอ้ยเนาะ
อย่าง
จังไดจะไปบอกบักอันนั้นมาสีเจ้าของต้อหน้าผัว
เอามันมีเหตุผลใดจะมาตีกูให้บางด้านสี่กูต้องไปอย่างจังตี
โอ้ยสอบมึงปล่อยปืนมาสี่มึงต่อหน้าต่อตาผัวมึงสิไปล้มหายใจได้ขึ้นมาหาผู้ตู่บ่
โอ้
มาพากูไปเบิ่งหมอลำนี่ไปยังอากาศให้ฮอดให้เข้าเนี่ย
ขนาดไหน
หมอลำเสียงวิหก
ถอดเกลือไปลูกกูจะตบเฉียวอีห้าเนี่ยลูก เอามันสีของมาเสลียมนะ
สิไปตบแขวแล้วเห็นหยัง
เอาคณะอื่นมาไม่ติมจังสิไปเบิ่งเสียงอยู่
ว้ายมื้อนี้เขตระเบียบสกลนครเฮานี่มีแต่หมอลำเสียงวิหกอยู่ไกลเฮาที่สุดและที่สำคัญปีนี้เพิ่นกำลังปัง
กำลังพัง
ปัง
ปังปอปลาไม่อากาศงองู
แม่นบอกกูเบิ่งซุมื้อนี่มีแต่พังลงเรื่อยๆนะ
ปังขึ้นอยู่
ไม่จิตปังที่พังกระซังเอาเรื่องเสียงวิหกเรื่องเล่นอยู่รอบดังกูนี่กูก็บ่ไปเบิ่ง
เอาเป็นยังไม่จังสิบ่ไปเบิ่ง
เสียงคือฉี่นี่แม่
ไว้
เสียงผู้ใดคือขี่
เสียงหัวหน้าคณะมันเหล
หัวหน้าเพิ่นมีสองคน
มันมีเปลี่ยนคนกับเสียงเดียวกัน
เออ
โดยเฉพาะเสียงนกพงศกร
เป็นจังไดเสียงเล่า
หัวมือบีบดากไก่ห้องมอกันนั่นเลย พอต้องไปเบิ่งเสียงวิหกกูจะบอกให้ไปเบิ่งคณะที่กูมักที่สุด
ขนาดไหนพวกมักที่สุด
ใจเกินร้อยบอยสิริชัย
มี คัดไปใจก็ร้อยมุกกูขึ้นสิไปน้ำบ่ได้ดอกเอีย
มึงค่าอย่างบัน
เอามุกโขมีเงินจักบาท
เอา ขันบ่มีเงินเหมารถเดี๋ยวกูโทรบอกแม่กู
เอาท่อบอกแล้วเห็นหยัง
ขายเขามาเหมารถ
โซปะนั่นน่ะ
ว่ายระดับกู
คัดไปใจก็ร้อยเจ้าเรียกมุกข่อยวะ
ขันไปเจอเขาร้อยมิเท่าไหร่กูซื้อสู้กินหมด
คัดข่อยพาไปเบิ่งเสียงวิหกล่ะ
ไม่ได้แดกของกูดอก
ไปกลับไปเราจะตีกันกับผัวอีกพ่อ
ตีเฮ็ดอย่างบัด
เอาผัวหึงเนี่ยบักเสียก็ให้มาตี
ไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะมันนั่งไห้อยู่ท้ายรถบ้านค่ะคุ้มตาแลค่ะ
เป็นหยัง
ถึกสอกกู
ไผไผถึกสอกน่ะ
ผัวกู
เอามึงบอกอยู่นี่มึงบ่ย่านผัว
เอ้ยภาษายังผัวกูสุนกันมาแต่พ่อกูเอิ้นพี่อ้ายเนี่ย
มี เอาจังซี่ไปใจเกินร้อยมึงเรียกมุกขู่ข่อยเลยบ่
ไป
แหมนี้ออกจากศาลที่ได้หนีจากศาลมึงเจอกูรอดมือนี่
ขาดแตกนี้จากกันเธอสูไปเป็นผู้เป็นก้อนกันเธอ ไอ้ตีโม ไอ้หยัง เว้ยไม่ต้องเจ็บเจ็บ มึงไปไหน
เออ มานี่เอาเอาเจ็บอ่ะเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ้าวแพ้เอาไป เพชรฝูงอย่าลงมาแล้วถึงลูกหลง
มึงไปไหน
จะเบิ่งหมอลำนะค่ะ
ไปไหนก่อน
เบิ่งหมอลำค่ะ
ไปเบิ้ง
จะหนีกันเซฟ ตำรวจสิมีเรื่องเจ้าหน้าที่อยู่ใส่แน่ค่ะตำรวจซอยแน่ค่ะเซฟเสียจะเสียกัน
อีกระเทย
อุ้ยยุ่ย กระเทยอยู่ใส่ครับ
นี่เลยกระเทย
ผมใช่แท้ครับผม
ผู้ชายก็แต่งตัวสิ
มื่อนี้มันเกิดเมียผมผมแจ้งแฟนซี่ให้เมียผมครับ
แต่งแฟนซี่
ครับผม
หนาจังซี่ก็ไม่เมียสิ
ลูกสองแล้วครับ
โอ้ มั่นใจเนาะลูกสอง
ครับ
บ่แม่นกระเทยอีหลีตัว
กระเทยนี่ผมขี้เดียดที่ยังเนี่ยครับลูกหลานผมเป็นกระเทยนี่ผมเตะเลยครับ
เอาแม่จะเป็นกระเทยมาเป็นเตี่ย
กระเทยมาตะพอมึงใส่คุ้ย
บ่แม่นกระเทย
บอครับ
แล้วไปสิ
ครับ
วันกระเทยเท่า ส่วนมึงกับกู มึงหยองไหน
มันเอาอะไรดอกคนหลายพอดี
กูบ่ได้หมายความว่าเอาจังสั้น
เอาจังไหนเอาท่าไม่กูก็มาทัดซ้อมดิ
มึงจะเอาท่าไม่จังไหนแพ้ อยู่หลังรถบัสมาหามึงเฮ็ดอีหยัง
อะไรกันอย่างนี้ล่ะ
ปาดที่โตบ่ได้เฮ็ดอีหยัง จังไหนนั่งกินข้าวอยู่นักหัวคักเหนียวผู้ชายย่างไก่ จังไหนมึงว่าสีเอื่อยเนี่ย
หรือว่าตีกูให้ยังอ่ะบางท่านตีกูซะว่าเป็นยังยังตี
ไอ้ไอ้
เพชรฝูงจะลงมาถึงลูกหลง
คันมึงเทียนแต่สี่มึงเลยเอากูไปเลย
เออ จะมาเลิกกันได้ไรเลิกกันได้ง่ายๆไม่ได้หรอก ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมาสองชั่วโมงไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
เดี๋ยว สุขบกันจักมือก็
สองชั่วโมง
มีขนาดครบสองชั่วโมงยังตีกันปะนี่สองปีสิว่าตายค่าตีนผู้เดียว
สั้นดานมึงบ่หอดสองชั่วโมงดอกเมื่อนี่
เสกค่ะ เสก
อะไร
ให้เอ้ยขอได้บ่ครับ
ขอหยัง
อย่าตีหมู่หลายหูเมื่อยมันเจ็บ
มันเป็นหยัง
มันเจ็บ
ข่อยจีสั่งสอนเมียข่อยเจ้ามันอยู่อีหยังนั่นฮะ
เอากระเบื้องหน้าแลหน้าดำเบิดแล้ว
แหลกกระดาษกูตัวอีคุ้ย
โอ้ยจะเป็นห่วงหนาเสืออยู่
มันสีนาแลนาดำกระซังมันเป็นเมียข่อยมันเฮ็ดบ่ดีกับข่อยข่อยต้องสั่งสอนมัน
อ๋อจะเฮ็ด เห็นบ่หลังก็เจ็บน่ะ
โอ้ เว้าอยู่นี่ว่าอยากข่อยตีหมู่เจ้าของมัน
อ๋อมันเจ็บจะเฮ็ดหอ
หักมันหลายตีหมู่ซัวๆจังสิ ฮะ
เอากระหักอยู่
ข่อยบ่ตีมันก็ได้ ข่อยยินดีเจ้า
อีแพ้มึงหัวเฮ็ดหยัง
หัวแม่งที่กูให้ซะเลย
เอาแล้วมึงคือไห
แต่กูถึงตีก็ไม่เจ็บต่อเห็นด่า
ปักเปิดกับเปิดครับเปิดแรกให้เดี๋ยวไปเห็นแค่หำต้องแรงเลย
มึงให้เฮ็ดหยังแพ้
กูขวัญเสีย
มึงขวัญเสียย้อนกูตีมึงมึงสำเร็จดิ
คือกูขวัญเสียก็กูเห็นด่า
เศร้าให้
กูอยากกินข้าวขาหมู
โอ้
มึงสิมาอยากกินข้าวขาหมูเนี่ยกูบอกให้เศร้าให้ เศร้า เศร้าบ่
ฮึบไว้
มึงเศร้าบ่เศร้า
ฮึบไว้ มีเสียงถอนหายใจคนปล่อยลมรถบาด
อุ้ยใส่จักบาท
เอาอีแพ้มึงเฮ็ดหยัง
พี่เลี้ยงบอกการจะตก
เสียงได้เสียงดีแท้
เอาล่ะ
กูเห็นมึงหน่อยแท้มือนี่
คือเห็นหลาย
โอ๊ย มึงดูจะซื้อรู้จะไปเถียงมันดู
พวกกันไดเมียจังสี่นี่ บ่เป็นเตาไว้ดอกนะ เอาไปดิ เขาของของมึงนี่กูฟ้าไรกูเก็บมาให้มึงได้ซ้ำนี่แหละ
ๆก็บอกมันเหมือนแน่
ทุลากูต้องเก็บมาให้มึงเบิดบอกคนจุสัวจังมึงนี่ฮะ ปักแพ้มึงหูปะ
ก็รู้แล้วว่าท่านบอกกู
อันกูอยู่กับมึงมาเนี่ยกูไม่ได้หักมึงจากหน่อยได้ไหม
ว่ากูมึงอยู่แล้วกูไอ้ยังสนะ
กูรอใส่เงินมึงเสือๆมึงจับไป
โอ้ยปวดร้าว
มึงหูปะ มึงให้เงินกูมาเทละสองพันสามพันสี่พันกะซา ห้าพันกะซา กูเอาไปสี่กะลีกับอาจารย์แม่ อาจารย์แม่มึงของอ่ะ
นี่หลักก็เหตุผลเนี่ยกูจะเป็นกะลี มึงมือกูจะไปเป็นกะลีกูว่าสี่กูเหยียบข้อมึง เออเออเออ
กะลีจะมึงมันขายบ่ออกหรอก
ขายมาออกกูซื้อเอา
เอากะลีอย่างคือสิได้ซื้อ
กะลีแบบซื้อ
เขาเอิ้นแมงฉัน
กะลีแบบซื้อบอกออกมาได้นะมึงนะ แล้วต่อไปนี่กูที่เศร้าสีดากดำๆของมึง
โอ้ยปวดร้าว
ต่อไปนี่กูจีสีเงี้ย มึงจำไว้
นี่มึงคือบอกคือหมาแต่บางไง
ตั้งแต่มื่อนี้เป็นต้นไปมึงก็ปูจบกันนะแพ้นะ
ปวดร้าว
ไปไป ไปเลยละบัน ไปแล้ว ลูกใช่ไหมไม่หนีกูว่ามึงก็ดู
เอี่ยง
ชั่วให้ชั่วขาดแต่มึงสั่งนี่ก็มึงก็มาสอกซับมันหลุด
เออ
กูสอบท้องแฉวอีห่าหนึ่งยุค
มาทองเสียเวทอย่าง
จะบ้ากูชั่วที่ไหนนี่เพี้ยนฝูง
เนี่ย
ฟังจำคำกูไว้เลย
ฟังมา
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายฮัก
มันกะตีมึงเหือมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
โอ้ยบอกว่าเถียงซอยผู้ชายดูอีเมลถ้าเขาเอาปืนมายิงมึงตายแล้ว
เขาเรียกว่ารักจนตาย
มันมาจากสันได้พอลุง
ลูกพอมึงที ไอ้ห่านี่แม่ เอิ้นไปป้ากูก็เชียร์ทบลุงพี่นี่เท่าๆเป็นเอิ้นพอลุง
อ้าวยังมาอยากน้ำกูอีกอยู่
มันมาจากสันได้ค่ะคุณพี่
เออพูดพอ
เขาเป็นกระเทยเขาต้องหูจักซอยเหลือป้องกันเจ้าของ
จอยเดี๋ยวแม่แต่ให้กูไปตีเขาจะไหนฮะเขาเจ็บกูจะอยู่แบบไหน
โอ้ เมียคอยส่งสู่เจ้าฟังเด้อสมว่าบักเสกเป็นผัวคอยเด้อ
มึงยานมันบอก
คอยสิตีมันต่อหนากูเจ้าเบิ่งเด้อ
ยี่ตายี่
สันดานเขาอยู่วะเอ๊ะ บ่อยู่อีกมา
ซ่อมรถอยู่ครับ
ไม่อยากก่อน
ซ่อมรถครับโซโต๊ะครับ
สอมรถ
ครับผม
สอมรถจังไหนมึงก็แต่งตัวสิ เอ๊ะ
แล้วขัดรถผมครับ อะไรประดับยนต์ครับ
อะไรประดับยนต์
ครับผม
ร้านมึงใส่จังสิชุดแต่งตัวมึงร้านมึงใส่สินะ
ล่างอาชีพเสร็จพร้อมเครื่องเงาครับ
ภูมิใจนะ
ที่เดียวครบจบเลย
ตั้งให้เขาดีๆด้วย
ซ่อมรถครับ
ตั้งดีๆมึงนี่ก็ได้ มึงหลักว่าจังไหนมึงก็ดำไปปืนสิฮะ
ครับเจ้านาย
โอ้ย อีแมวบ่ มึงมาแล้วกูได้เหมือน
เออมาแล้วก็มาเอากูรอด
สา สา
เนี่ย
เห็นเกือบกูปะ
มึงจะเป็นห่วงมันหรือเป็นห่วงเกิบ
เออ
กูเจ็บ
มึงหาเกือบให้กูก่อนมึงค่อยเจ็บ
เพราะก่อนที่ขึ้นบาทละสี่หมื่นแล้วสวัสดิ์ความหักของกระเทยที่มีต่อผู้ใส่เพราะแพ้มาในการซื้อ อีจอก
เออ
แต่กูถามเนี่ย
เฮ้ย
ท้องแทงบ้านนอกมีบาทเองสิ
เฮ้ยมึงบ่รู้จักหยัง
จังอย่าง
รุ่นไม่ล่าสุดนี่ฮะ
แบบไร
เสีย
ว้าว เนี่ยอีผีนี่
เอาไปสู้กับแซ่ไม่ได้หรอก
เป็นยังจะสีใส่บ่ได้
ถือชีกู
แม่แม่ แม่
โอ๊ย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  มาแม่ ขัดตีกูอีกวันนี้กูโดนตบนะ
คือสีมากกระดังเลี้ยงแท้
ว่ามันผัวกูไม่
โอ้ยอันนี้บักเอกว่าเป็นบักเสกด้วยเนี่ย
คนละคน
คนละคนละคนมาบอกข่าวดี
อย่าง
รถบัสจอดอยู่ไสก่อน
ข้างหลัง
โอ้ย ตำดังกว่าสร้าง
เนี่ย
อยู่ไสก่อน
นี่หลังที่ถนน
ของข้างห้วยนี่ติ
เออ
เออบักเสกยางพานไอ้ไปเมื่อกี้นี่ถือค้อนไปน้ำไปทุบประตูรถมึงอ่ะมุนทั้งสองข้างแล้วตอนนี้กำลังถอดล้อรถพร้อมผ้ามูไปบ้างรถมึงเดี๋ยวนี้
นั่งรถบ้านอ่ะเออโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
แม่
เออ
มึงเป็นผู้หญิงค่ะ
มึงซบผมกูอันพิมพ์รัฐภูมิ
เหมือนฟิล์มไทยรูปแห้ง
ไปแก้แค้นมัน
เออให้จะไหน
เดี๋ยว
โอ๊ย หามก็
ไปแก้แค้นมัน
เออ
สูสีคนไปน้ำกู
เออ
จับไว้ให้กูไปผู้เดียวไปเลี้ยงขาด
อัพไปจะมึงจะบอกไปผู้เดียว
หามันตีกูอีงัว ไปน้ำกันสี่คน
เออ
อีหนึ่งตบ
เดี๋ยวอีจงตบ
ถนัดมาก
อีหนึ่งหยุมหัว
เอียงวันหยุมหัว
อีหนึ่งสูบมาลง
ไม่ใช่ไปสูบมันลง
อีหนึ่งเหยียบเอือกไว้
เดี๋ยวเหยียบเอิร์กไป
ฮักจะดีให้แกล้งเลยนะ
กูจะเสียค่อยมัน
โอ๊ย
สาสา
ไปทำไม
ไอ้หยังอีก
เมารถลงทางนั้น
เอามึงเข้ามาลงหาขุด
หามันลัดกูอยู่นี่กูถึงตีตัว
โอ้ เร็วเก่งมาจริงนี่แฮะเนี่ย
ปวดปวดเอวแต่ว่ามือนี่ไหม
รถยี่ห้อยังนี่
อิเลติก
เหียก็มารถยี่ห้อหนังสติ๊ก ไป
ครับพี่น้องแฟนๆเอาสวัสดีนะครับตาเดี๋ยว
ฟังตบมือว่าท่านออกเขา
มา
เอาไปไป
ยายสองรอบตัวนี้
มึงอย่าเอาดังเขาที่บ้านรถกูห้างที่ห้าง
เออไป
แม่เราเสีย
มึงเอารถห้างๆมึงมาก่อน
มาดีรู้
มอเตอร์ไซค์กับห้างรถบัสกับห้างห้างคือกันคักกูละเงิน
ยังตื่ม
อีสาน
ไม่อย่าง
เฮ้ยเขียน
กลัวเมื่อกวางรักมาคีโป้ได้กว่า
ละ
คนไหน
มาเก้าละ
ต้นเขาเฮ็ดหยัง
มาสีใหญ่มันตายได้ไหมยัง
แพ้เอื่อย เขาบ่สีหมา
เสียดายปะ
ใช่ไหนใช่ไหน
เสียดายเขาว่าสีหมา ขอบคุณพี่น้องอะไร อะไร
มึงลงไปนอนทำไม
แล้วมึงปล่อยรถทำไมไม่บอก
กูโอ้โหต้องให้กูแจ้งทุกเรื่องเลยมั้ง
มึงก็แจ้งกูหน่อยสิ
ยังไง
เอ้ยอีนี่ขอบคุณค่ะ ถ้ามันเห็นอย่างอยู่จะประตูมือบัง
พบกันได้ไหมครับขอบคุณค่ะ
อันนี้ตบแห้งสำหรับตัว สวัสดีครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่อนซ่อนเนาะ
เสียงผมเมื่อดังมาโดนพงศกรหลายมือแล้ว
เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆครับขอบคุณครับทุกเสียงปรบมือ แรงเชียร์แรงใจที่พี่น้องแฟนมอบให้ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวหน่อยจากทีมตลกครับน้ำหนึ่งกันน้องแม่แม่เฝทองยองใยปลอดภัยและกังวลครับจงอ่างข้างสะแจงยายสามงอุดรท่านลองหลับในครับหากข้าบอกใดว่าจะใดครับบอกไปแล้วฟังแล้วพอถึงหูพี่พอถึงหูน้องกราบขอประทานอภัยครับหวังก็เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะและความสุขของพี่น้องแฟนในค่ำคืนนี้ครับเอาช่วงนี้ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ครับในทางฝ่ายคณะกรรมการผู้ดำเนินงานนะครับถ้าเสียลูกหลานนะครับออกแพ้จตุปัจจัยแพ้เงินในพี่ให้น้องในค่ำคืนนี้ให้พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในค่ำคืนนี้ได้ร่วมทั้งบุญกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนพศกรกรุณาน้ำบาทและกาเขาคู่เขาหลังไว้ที่ตอนนี้เด้อครับอีพ่ออีแม่คณะกรรมการของเขาครับได้ยินเสียงประกาศนี้แล้วน้ำคูน้ำบาทเขาหลังเวทีเดี๋ยวทีมศิลปินพระเอกนางเอกบางส่วนจะออกไปหาพี่หาน้องเฮียจตุปัจจัยบอกบุญพี่บอกบุญน้องในค่ำคืนนี้กันแล้วกันครับแฟนๆที่รักและผู้มีเกียรติครับเวลาที่พวกท่านรอคอยเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับในช่วงนี้ขอชูมือสูงเกียรติของแฟนๆมาพบและสัมผัสกับศิลปินพระเอก